เอา โดนจะได้นะครับ เรียบร้อยชะโดคลองจางวาง เราเปลี่ยน action นะครับมันจะทำให้ ปลาไม่เกิดความ ระแวงนะครับในตัวเหยื่อนะ นี่ไงเรียบร้อยไม้เดียวโดนเลย นี่ไง เรียบร้อย ก็อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆครับไปลองทดลองกันดูแล้วกันนะครับแค่เปลี่ยนตำแหน่งในการเกี่ยวแค่นั้นนะครับจะทำให้เหยื่อตัวนี้ลุยสวะได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ บ้านแพ้วชิดซ้าย ไกลแล้วนะครับผม สวัสดีครับผมพบกับผมตุ้ม TSF นะครับวันนี้นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับการตามล่าหาปลาช่อนปลาชะโดนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมก็ท้องเสียนะครับก็เพิ่งจะอาการดีขึ้นนะครับก็เลยตอนนี้รู้สึกว่ามีเรี่ยวแรงนะครับก็เลยกลับมาล่าเจ้าปลาช่อนปลาชะโดนะครับจริงๆคลองนี้ผมมาถ่ายเมื่อคลิปล่าสุดเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยแหละฮะตอนแรกกะว่าถ่ายเสร็จแล้วจะมาซ้ำนะครับพอดีไม่ทันได้ซ้ำนะครับท้องเสียก่อนครับเลยไม่ได้มานะฮะวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านแพ้วหลักสองนะครับหรือว่าเรียกไงว่าคลองกระโจมทองนะฮะก็เป็นหมายที่ผมมาโดนชะโดแล้วก็มาเจอน้องๆที่นี่กันนะฮะตอนนี้ก็เลยตั้งใจกลับมาซ้ำที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวจะลองไล่ๆตกดูนะครับไม่รู้ว่าจะโชคดีเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่านะฮะวันนี้ตั้งใจว่าจะลองเก็บคลองแถวๆนี้นะครับจากที่ผมดูพื้นที่ข้างเคียงนะครับคลองที่นี่ครับก็จะมีคลองใกล้เคียงกันอยู่ประมาณ 4-5 คลองเลยนะครับก็เลยตั้งใจว่าวันนี้แหละอากาศก็ดีนะครับร่างกายก็พร้อมแล้วว่าจะลุยให้ครบทุกคลองนะครับลองไล่ๆตกดูนะครับอาจจะแบบไม่ได้ตีละเอียดมากนะฮะก็เน้นดูหมายไหนสวยๆหลักๆก็เน้นจั่วเลยนะครับยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะจั่วตรงนี้เป็นหมายแรกนะครับเป็นหมายที่คราวที่แล้วผมได้ตัวนะฮะเราก็จะมาซ้ำที่เดิมก่อนนะครับเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่มีปลานะฮะการหาหมายตกปลาก็ถ้าจุดไหนเราเคยโดนตัวนะครับให้เราจงจำไปว่าตรงนั้นนะครับมันเป็นทำเลทองนะครับของเจ้าปลาช่อนปลาชะโดนะฮะเมื่อเรารู้ตำแหน่งที่ตั้งของมันแน่นอนนะฮะคราวนี้เราก็จะสามารถมาตกซ้ำได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไงมันก็มีปลาเข้าอีกเหมือนเดิมแน่นอนฮะผมรับประกันเลยว่าสูตรนี้ใช้ได้แน่นอนครับเป็นทุกที่ครับทุกคลองทุกสถานที่นะฮะ คราวที่แล้วผมโดนหมายนี้นะครับผมคิดว่า วันนี้ โดนหรือเปล่าไม่รู้ลองลุ้นดูนะครับ หมายแรกเลย ลองจุดนี้ก็ดูก่อนเลยนะครับ แต่ว่าไปก็เงียบอยู่นะฮะไม่มีอาการอะไรเลยครับ โอเคเงียบย้ายดีกว่า คราวที่แล้วตรงนี้เป็นจุดที่ผมได้ตัวนะฮะ จุดที่ได้ชะโดนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ไล่ตีไปทั่วแล้วนะครับไปจนสุดทางเลยนะครับจนแบบว่าไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะฮะ เงียบทั้งคลองเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมมาลองสังเกตดูนะครับผมว่าคลองนี้น่าจะ เจออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าลองดูนะครับรอบๆนะครับบริเวณริมตลิ่งนะครับมันจะเป็น พวก อย่างเช่นผักตบหรือต้นไม้นะครับใบมันจะไหม้เกรียมเลยนะไม่รู้ว่าโดนพวกยาฆ่าหญ้าหรืออะไรหรือเปล่านะฮะ แม้กระทั่งเนี่ยครับซุ้มปอทะเลรอบก่อนผมมานี่แบบต้นมันจะค่อนข้างเขียวชอุ่มเลยนะครับแต่ว่ามารอบนี้นี่คือใบที่มันอยู่ริมคลองนี่แบบดูมีรอยไหม้หมดเลยนะฮะ คิดว่าตอนนี้คลองอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับอาจจะแบบน้ำเสียเพราะว่าเจอยาอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายไปคลองอื่นแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้จากที่ตีนี่อารมณ์เหมือนตีน้ำเปล่าเลยครับตีไปเหงาไปเลยนะครับ นี่ไง เรียบร้อย กระสงนะครับไซส์ดีเลย นี่นะครับกระสงนะครับกัดแล้วกัดอีกเลยนะฮะอันนี้เหยื่อผมบินไปไหนแล้วนะครับเนี่ยเมื่อกี้สะบัดทีเหยื่อบินไปเลยนะฮะเจิกมานะครับปลามีอาการนะครับกัดไปทีแรกนะครับกัดคายนะครับพอจังหวะทีที่สองนะครับเนี่ยผมก็ช่วงที่มันกัดไปแล้วกัดคายนะครับผมก็เลยปล่อยให้เหยื่อจมแล้วก็เจออีกนะครับกัดอีกนะครับแล้วก็ปล่อยแล้วก็เจออีกจนมันกัดอยู่เลยนะครับ เปิดเกมด้วยกระสงเลยนะครับนี่ตัวแรกนะครับก็จะได้นี่ประมาณ 10 โมงกว่าเลยนะครับเมื่อกี้ไปคลองกระโจมนี่ไม่ได้เรื่องเลยครับเพราะว่าผมว่าน่าจะน้ำเสียนะครับน้ำน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างครับปลาหายากมากเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาที่คลองตะปังนะครับเป็นคลองข้างเคียงของคลองกระโจมทองนะครับลองแวะเข้ามาหาตีปลาดูนะครับแล้วก็เจอเนี่ยนะครับกระสงนะครับ ไซส์กำลัง ใช้ได้เลย ไซส์สวยๆเลยนะ ดูลวดลายมันครับ โอเคอย่างน้อยก็ปลดล็อกตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราจะหาตัวต่อไปนะครับวันนี้ค่อนข้างบอกเลยว่าเหนื่อยพอสมควรเลยครับเพิ่งมาได้ปลาตัวแรกก็ตอน 10 โมงนี่แหละฮะเดี๋ยวยังไงก็จะลองไล่ๆต่อไปเนี่ยแหละครับ โหโชคดีมากเลยนะครับมีเรือก๋วยเตี๋ยวผ่านมา
เอาอะไรคะ
กำลังหิวพอดีเลยฮะ เอา มีเส้นอะไรบ้างครับ
เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่
เส้นเล็กแห้งครับอันนี้ยายขายไปที่ไหนครับออกถึงดำเนินเลยฮะ
ก็ตรงเนี้ยไม่อะเนี่ยไปตรงบ้านผู้ใหญ่วัดจะปัก
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้เลยนะครับต้องสั่งในเรือนะฮะสั่งบนบกนี่ยังไม่เรือแท้นะครับอันนั้นเรือ 80% นะฮะกำลังหิวเลยฮะตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าจะออกไปข้างนอกแล้วไปหาอะไรกินแล้วกลับมาลุยอีกทีครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับคลองนี้ที่ผมอยู่ก็จะเรียกว่าคลองตะปังนะฮะมันมีทางเข้าหลายทางนะฮะถ้าเปิดจากแมปเนี่ยมันจะหาดูง่ายนะครับแผนที่ที่เป็น Google นะครับเราก็จะเห็นว่ามันจะมีถนนขาวๆเนี่ยแหละอยู่ในพื้นที่ครับเราก็เข้ามาลุยได้เลยนะครับผลประกอบการนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับนอกจากกระสงตัวแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะไล่ไปหาช่อนกับชะโดเรื่อยๆนะครับคิดว่ามันน่าจะต้องมีฮะเดี๋ยวยังไงลองลุยๆดูแต่ว่าก่อนอื่นผมต้อง โซโล่ก่อนแล้วกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวถือว่าอร่อยมากเลยนะ ราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆนะครับชามนี้30 บาทนะครับถูกมาก ตอนนี้เราก็มาถึง คลองที่เราจะมาเดินตีปลาช่อนกันนะครับตีปลาช่อนตีปลาชะโดนะครับวันนี้ คลองที่นี่จะเรียกว่าคลองจางวางนะฮะเป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณ ของบ้านแพ้วนะครับหลักสองนะฮะ เดี๋ยวลองเริ่มจากหมายนี้เลยกันนะฮะจอดรถปุ๊บก็โซโล่เลยนะครับ คลองที่นี่น้ำค่อนข้างใสเลยนะครับใสแบบใสแจ๋วเลยอะ มองเห็นรายละเอียดที่อยู่ ด้านใต้น้ำอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในแล้วกันนะครับลองไปสำรวจดู อาจจะได้ปลาช่อนปลากระสงนะฮะหรือโชคดีก็อาจจะเจอชะโดก็ได้นะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ความใสของน้ำ ใสแจ๋ว เราจะลองเน้นตรงซุ้มนี้นะครับ เนี่ยนะครับสามแยกนะครับปากทางเข้าบ่อนะฮะ มีซุ้มไม้กับ บัวนะครับบัวขึ้นอยู่ปะปลายนะฮะ อาจจะมีปลานักล่าอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดู เอาโดนจนได้นะครับอะไรครับเนี่ย ปลาอะไรปลาอะไร ช่อนหรือชะโดโอ้โห เดี๋ยวนะ ชะโดนะครับ มีจริงๆด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ปากทางเข้าบ่อนะครับ อันนี้เป็นชะโดไซส์บล็อกนะครับ บล็อกสักประมาณ โลกว่าๆนะครับ ตามมากัดนิ่งๆเลยนะครับช่า นี่ครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ บรรยากาศมันได้นะครับอารมณ์มันใช่นะครับปลานักล่ามันก็จะอาศัยอยู่นะฮะชะโดคลองจางวางนะครับมานะครับมาถึงด้วยนะครับไซส์พอได้อยู่นะครับพอได้ตึงนะครับ เพิ่งมาลองตกครั้งแรกนะครับ รอดเฉยเลยนะครับอันนี้เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับคือหลักๆเลยนะฮะดูหมายอย่างเดียวครับอ่านหมายให้ขาดนะครับถ้าเราอ่านหมายขาดนะครับเราก็จะมีโอกาสได้ตัวง่ายๆอย่างนี้เลยครับตีเข้าซุ้มไปนะครับประมาณไม้ที่3เนี่ยแหละครับผมเห็นมันเป็นแบบช่องหลืบนิดเดียวนะครับช่องซุ้มนิดนึงครับก็เลยลองยัดเข้าไปดูนะครับแล้ววันนี้มันตามออกมากัดเลยนะครับเรียบร้อยชะโดคลองจางวาง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3นะครับอากาศแบบร้อนมากนะครับตกไปก็ท้อไปเดี๋ยวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเหยื่อฟ้าลั่นตัวเดิมนะครับสีเดิมนะรู้สึกว่าวันนี้สีนี้มันจะหมานดีนะครับตีเข้าซุ้มไม้นะครับ ตามมากัดเฉยเลยนะฮะ แล้วก็วิธีการเกี่ยวฟ้าลั่นนะครับวันนี้ผมก็จะเปลี่ยนรูปแบบนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยความที่หมายมันจะค่อนข้างมีแหนนะครับมีบัวนะครับแล้วก็มีอุปสรรคทางผิวน้ำนิดหนึ่งนะครับผมเลยเปลี่ยนมาเกี่ยวด้านข้างนี้แทนนะครับ ให้เบ็ดมาออกด้านข้างนี้นะฮะพอเวลาเราตีที่มันแบบลุยสวะหน่อยนะครับ มันจะเบ็ดมันจะหลบสวะได้ดีนะครับจะไม่มีปัญหาในการติด กิ่งไม้หรือว่าดอกจอกนะครับ ให้เราเปลี่ยนมาเกี่ยวข้างลำตัวนี้นะฮะ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับแล้วเราก็หลบเบ็ดปกติเลยนะครับ นี่ครับ เบ็ดจะอยู่ด้านข้างลำตัวนะครับ ป้องกันพวก สวะที่ดีนะครับ ทำให้เหยื่อยางตัวนี้สามารถลุยแหนนะครับลุยดอกจอกได้สบายๆเลยนะครับ แค่เปลี่ยนตำแหน่งในการเกี่ยวนั้นนะครับจะทำให้เหยื่อตัวนี้ลุยสวะได้ค่อนข้างดีเลยนะครับปกติเราจะเกี่ยวที่มันเป็นรูปแบบแนวเดียวกับตัวเหยื่อนะฮะแต่นี่เปลี่ยนมาเกี่ยวด้านข้างลำตัวนะครับแต่ action เหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการเลยนะครับไม่มีปัญหากับการใช้งานใดๆนะครับวัดปลาติดเหมือนเดิมครับ อันนี้เราทำให้ฟ้าลั่นของเราเนี่ยครับ ลุยบัวได้แล้วนะครับ หรือว่าจะลุยดอกจอกนะครับ หมายรกๆอย่างนี้เราไม่กลัวแล้วนะฮะตีขึ้นไปนี่เข้าป่า ลากมาอย่างนี้เห็นไหมครับ ไม่มีเกี่ยวไม่มีสะดุดเลยนะครับเนียนมากก็อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆครับไปลองทดลองกันดูแล้วกันนะครับแค่เปลี่ยนตำแหน่งในการเกี่ยวนะครับก็จะทำให้เราลุยสว่างได้มากขึ้นนะครับทำให้ฟ้าลั่น เป็นสายลุยสายถึกมากขึ้นนะครับ ลองซ้ำเหลี่ยมเดิมสักทีสองทีนะครับเผื่อจะมีปลาอยู่มากกว่าหนึ่งตัวนะฮะ นี่จัดเข้าไป ตียัดเข้าไปเลยนะ อันนี้พอเราเปลี่ยนตำแหน่งการเกี่ยวเหยื่อฟ้าลั่นนะครับมันทำให้เหยื่อเรานี่แบบว่าทะลุทะลวงมากขึ้นนะครับ เหยื่อมันก็จะไม่ต้องพะวงว่าในการเกี่ยวสวะหรือเกี่ยวกิ่งไม้นะฮะ เนี่ยครับเห็นไหมครับไม่ติดนะครับ เนี่ยยัดเข้าไปเลย กอมาด้วย เห็นไหมครับ action เหมือนเดิมครับเบ็ดไม่เปิดนะครับ น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะ อันนี้ผมก็ยัดไปหลายทีแล้วเงียบกริบเลยนะ เฮ้ย มีว่ะมีว่ะมีว่ะ มีตัวนะครับขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วเมื่อกี้มันปลามันขยับมานี่ซุ้มนี่ขย่มเลยนะฮะ แหมนึกว่ามีตัวเดียวนะครับ ขย่มแล้วหายไปเลยนะครับไม่รู้มันกลับเข้าไปที่เดิมหรือเปล่า อ๋อมีตัวนะมีตัวนะ เห็นไหมขยับเลยขยับเลยขึ้นขยับเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองลุ้นไหมเนี่ยไม่รู้จะได้เปล่า ทรงน่าจะเป็นปลาช่อนนะฮะ คลื่นขยับไม่แรงนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะมีไซส์อยู่ฮะ เหมือนจะยังอยู่นะครับยังอยู่ใต้บัวนั่นนะครับ ยังมีตัวอยู่นะครับยังไม่หนีนะครับยังไม่หนีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น jerkbait ครับ เปลี่ยน action เลย เราเปลี่ยน action นะครับมันจะทำให้ ปลาไม่เกิดความ ระแวงนะครับในตัวเหยื่อนะ นี่ไงเรียบร้อยไม้เดียวโดนเลย โดนเลยไม้เดียว มาแล้วครับ ปลาช่อนนะครับ ช่า นี่ครับโอ้โหไซส์ดีด้วย ไซส์อ้วนตับเลยตัวนี้ แค่เราเปลี่ยนเหยื่อนะครับเปลี่ยน action ปลานะครับ ปลามันจะกัดเร็วกว่าเดิมนะฮะฉวยเหยื่อเลยนะครับอันนี้ ตีไปนี่ลากกัดมาซวบเลยนะครับตามมากัดเลยนะไซส์น่าจะเกินครึ่งโลนะครับปลาอ้วนด้วยผมว่ามันน่าจะไข่นะฮะเนี่ยดูจากตรงนี้นะผมว่ามันน่าจะท้องนะฮะ เดี๋ยวปลาช่อนตัวนี้เราก็จะปล่อยมันไปนะครับเพราะว่าให้มันอาจจะได้แบบไปออกลูกออกหลานนะครับให้คลองนี้ได้มีปลาช่อนอย่างเยอะแยะนะฮะก็เทคนิคง่ายๆเลยครับนี่ เมื่อกี้ผมใช้เหยื่อ2ตัวเองนะครับใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเป็นฟ้าลั่นนะครับทรงแบบตีนเตะนะครับมีกล้ามเนี่ยครับพอเราตีไป2-3ไม้นะครับปลามันมีอาการนะฮะถ้าเราตีตื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับมันมีอย่างแรกคือมันอาจจะกัดหรือไม่กัดเลยนะครับอาจจะระแวงไปเลยนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเหยื่อ jerkbait เนี่ยนะครับเรียบร้อยนะฮะไม้เดียวกัดเลยนะครับกัดแบบไม่ระแวงเลยนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับเราใช้เหยื่อตัวเดิมนะครับไปแค่เปลี่ยน action นะครับเปลี่ยนสีนะครับก็ทำให้เราได้มีแต้มขึ้นมาแล้วนะครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับผมก็จะใส่ nail ด้วยนะครับเป็นขนาด 2.2 กรัมนะครับนี่ ขนาดตัวนี้นะครับ น้ำตรงนี้มันดูค่อนข้างลึกนะผมก็เลยเลือกใช้ nail 2.2 นะฮะเพราะว่าเหยื่อจะได้จมเร็วๆนะครับกลับมาลองซ้ำซุ้มนี่อีกทีนะฮะ ตอนแรกมันมีอาการนะครับ ซุ้มนี่ก็เด้งไปก็เด้งมานะฮะแต่ไม่ยอมกัดนะฮะ ทีนี้ก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปสักพักนะครับเดี๋ยวลองกลับมา ย้ำดูนะเผื่อมันอาจจะออกมากัดอีกรอบนึงนะฮะ เอา มีตัวนะครับ โอ้โหมันนอนอยู่ตรงนี้นะ ย้ำดูนะเผื่อมันอาจจะออกมากัดอีกรอบนึงนะฮะ เอา มีตัวนะครับ โอ้โหมันนอนอยู่ตรงนี้นะ โอ้โหมันนอนอยู่ปากทางเข้าบ่อแทนนะครับ น่าจะออกไปแล้วนะไม่รู้ออกไปไหนด้วยนะครับเสียดายเลยนะฮะ แบบว่า สดชื่นมากเลยนะครับกับมะพร้าวของแท้นะครับที่บ้านแพ้วนะฮะ กินทีไรก็รู้สึก ไม่เหมือนที่อื่นนะครับที่นี่อร่อยจริงๆแล้วก็ผลประกอบการวันนี้นะครับได้มา3โตนะครับก็คือ1ช่อนนะครับ1ชะโดแล้วก็1กระสงนะครับตามสมใจอยาก3ชนิดเลยนะฮะขาดกระสูบไปตัวนึงนะครับถ้าได้กระสูบอีกตัวนี้ครบ4สปีชีส์ปลานักล่าสายพันธุ์ที่บ้านแพ้วมีเลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ